สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเอี๊ยก้วยฝึกวรยุทธ์กับพี่อินทรีตอนที่ 2 ครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ วันนี้เมฆหนาบดบังท้องฟ้า ฝนตกลงมาอย่างหนักหน่วง เอี๊ยก้วยพูดกับพี่อินทรีแสนรู้ว่า ฝนตกหนักแบบนี้ พวกเรายังจะฝึกปรือกันอีกหรือไม่ อินทรีแสนรู้คาบชายเสื้อของเอี๊ยก้วย แล้วฉุดลากไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ยินเสียงคลื่นน้ำแว่วมาไม่ขาดหู เสียงน้ำดังสะเทือนเลือนลั่นปานฟ้าร้อง เห็นบนยอดเขามีม่านน้ำตกไหลทะลักทลาย เข้าใส่ลำธารสายหนึ่ง กระแสน้ำไหลเชี่ยวยิ่งนัก ก้อนหินที่ตกลงไปในพริบตาเดียวก็ไหลตามกระแสน้ำจนมองไม่เห็นครับ ตอนนี้ฝนตกหนักหน่วงกว่าเดิม เสื้อผ้าของเอี๊ยก้วย เปียกชุ่มโทรมกาย ทุกแห่งหนมีแต่สายฝน จึงรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย อินทรีแสนรู้จิกอกเสื้อของเอี๊ยก้วย แล้วเดินไปที่ริมน้ำคล้ายต้องการให้กระโดดลงไป เอี๊ยก้วยจึงถามด้วยความสงสัย ลงไปทำอะไร น้ำไหลเชี่ยวรุนแรงปานนี้ ไม่อาจยืนกายอยู่ได้ อินทรีแสนรู้จึงปล่อยอกเสื้อของเอี๊ยก้วย ยืดคอ ร้องเสียงกู่ก้องยาวนาน แล้วกระโดดลงไปในลำธาร ยืนมั่นคงอยู่บนก้อนหินกลางน้ำ ปีกซ้ายฟาดใส่ก้อนหินที่ไหลตามน้ำจนกระเด็นกลับไป รอจนก้อนหินนั้นไหลตามน้ำมา ก็กางปีกฟาดมันกลับไปอีก ฟาดเช่นเดียวกันอยู่ 5-6 ครั้ง หินก้อนนั้นยังคงไม่อาจไหลผ่านข้างกายมันได้ เอี๊ยก้วยเมื่อเห็นดังนั้นก็เข้าใจในบัดดล ทราบว่าอสูรต๊กโกวคิ้วป้ายเมื่อการก่อนยามที่มีฝนตกหนักต้องมาฝึกกระบี่ที่ลำธารนี้ แต่ตนไม่มีพลังฝีมือถึงระดับนั้น จึงไม่กล้าทดลองโดยหุนหัน ขณะลังเลใจอยู่ อินทรีแสนรู้กางปีกใหญ่ฟาดเข้าใส่เอี๊ยก้วย จนล่วงหล่นไปในลำธาร เอี๊ยก้วยรีบใช้วิชาถ่วงพันช่างลอยกายอยู่บนก้อนหินใหญ่ที่อินทรีแสนรู้ยืนหยัดอยู่เมื่อครู่ แต่พอเท้าจมลงในน้ำ น้ำเชี่ยวก็กระแทกร่างของเอี๊ยก้วย จนงนเงนไปมา ยากจะยืนหยัดมั่นคงได้ เอี๊ยก้วยจึงเรียบรวมสมาธิเก่งกำลังภายใน ต่อต้านกับลำน้ำที่ไหลเชี่ยวและกระแทกเข้ามา แต่คิดจะใช้กระบี่เขี่ยก้อนหินที่ไหลตามกระแสน้ำให้กระเด็นกลับไป กลับไม่มีกำลังพอจะทำได้ เอี๊ยก้วยกัดฟันทนทานได้สักพักกำลังของเขาก็เสื่อมถอยลงทีละน้อยและในที่สุดยันกระบี่กับก้อนหินกระโดดขึ้นมาบนฝั่ง เพิ่งหอบหายใจได้ไม่นานอินทรีแสนรู้ก็กางปีกฟาดเข้าใส่ครั้งนี้เอี๊ยก้วยระวังตัวอยู่ก่อนแล้วจึงมิได้ถูกปีกของอินทรีฟาดใส่แต่กระโดดลงไปในน้ำเองแล้วคิดในใจว่าพี่อินทรีนับเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดบังคับให้ตนฝึกปรือฝีมือถึงกับไม่ยอมผ่อนคลายแม้สักเล็กน้อยเมื่อเป็นเช่นนี้หรือตนจะไม่มีความพยายามสมดังใจของพี่อินทรี ดังนั้นจึงเกรงกำลังลงที่ช่วงล่างยืนหยัดอยู่บนก้อนหินเวลาผ่านไปเนิ่นนานก็พอจะคุ้นคิดเข้าใจถึงวิธีเกงลมปราณใช้กำลังกระแสน้ำยิ่งนานยิ่งไหลเชี่ยวแต่เอี๊ยก้วยกลับทนทานได้ง่ายดายกว่าตอนแรกผ่านไปสักพักใหญ่น้ำก็ท่วมถึงทรวงอกเมื่อระดับน้ำมาถึงปลายคางเอี๊ยก้วยจำต้องกระโดดขึ้นฝั่งแต่ไหนเลยจะคาดอินทรีแสนรู้เฝ้าอยู่ที่ชายฝั่งพอเห็นเอี๊ยก้วยกระโดดขึ้นมาไม่รอให้สองเท้าสัมผัสถึงพื้นกางปีกฟาดเข้าใส่ทันทีเอี๊ยก้วยรีบยกกระบี่เข้าต่อต้าน แต่พลันถูกพลังอันหนักหน่วงกระแทกเข้าใส่ล่วงลงไปในน้ำที่ไหลเชี่ยวสองเท้าของเอี๊ยก้วยยืนหยัดอยู่บนก้อนหินนั้นแต่น้ำท่วมจนมิดศีรษะแล้วน้ำทะลักเข้าไปในปากอึกใหญ่เอี๊ยก้วยจึงเกร็งลมปราณผนึกตัวสองเท้ายืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วไม่หายใจอีกจากนั้นก็ถีบสองเท้าสุดแรงแล้วกระโดดขึ้นไปในกลางอากาศพ่นน้ำออกจากปากเป็นลำยาวแล้วก็กระโดดลงน้ำไปอีกครั้งให้น้ำป่าไหลผ่านศีรษะไป เอี๊ยก้วยยืนหยัดดุจเสาหินกลางน้ำจิตใจค่อยเยือกเย็นลงแล้วครุ่นคิดในใจว่าพี่อินทรีให้เรายืนหยัดอยู่ในสายน้ำป่าหากไม่ใช้กระบี่เขี่ยก้อนหินก็ยังคงถูกมันดูแคลนเอี๊ยก้วยที่มีนิสัยทรนงต้องการเอาชนะเมื่ออยู่ต่อหน้าสัตว์เดรัจฉานไหนเลยจะยอมเห็นในกระแสน้ำมีก้อนหินก็ยกกระบี่แทงออกไป หินเมื่ออยู่ในน้ำย่อมเบากว่าเดิมมากหลายกระบี่ที่อยู่ใต้น้ำก็ไม่หนักเท่ากับบนบกทำให้ลงมือคล่องแคล่วกว่าเดิมเอี๊ยก้วยทั้งแทงทั้งฟาดจวบจนเหน็ดเหนื่อยสิ้นแรงแล้วกระโดดขึ้นไปบนฝั่งตอนนี้คล้ายไม่มีพละกำลังหลงเหลืออยู่หากไม่พักผ่อนสักหน่อยยากยิ่งจะต่อต้านพลังน้ำที่กระแทกเข้ามาได้แต่อินทรีแสนรู้ไม่ยอมให้เอี๊ยก้วยหยั่งเท้าลงบนฝั่งพอเห็นกระโดดขึ้นมาจากน้ำรีบกางปีกหมายจะฟาดให้ร่วงลงไปอีกเอี๊ยก้วยต้องร้องขึ้นสุดเสียงว่า พี่อินทรีทำเยี่ยงนี้ใหญ่ไม่ใช่ต้องการชีวิตของข้าพเจ้าจากนั้นก็กระโดดลงไปในน้ำอีกครั้งแต่ยืนเพียงชั่วขณะก็ไม่อาจทนทานได้จริงๆจึงกระโดดขึ้นมาบนฝั่งเห็นอินทรีกลางปีกเข้ามาเอี๊ยก้วยไม่ยอมสุดกายแสดงความพ่ายแพ้จำต้องยกกระบี่แทงคืนไปเพียง3กระบวนท่าอินทรีแสนรู้ถึงกับถูกเอี๊ยก้วยคุกคามจนถอยไปก้าวใหญ่ ได้ยินเสียงปลายกระบี่แหวกอากาศมาอินทรีแสนรู้เมื่อเห็นปลายกระบี่แทงเข้ามาใกล้ มันไม่กล้าต่อต้านโดยตรงและถูกคุกคามจนต้องกระโดดหลบหลีกไป เอี๊ยก้วยทราบว่าฝึกในกระแสน้ำป่าครึ่งวันมีพลังรุดหน้ากล้าแข็งกว่าเดิมไม่น้อยต้องทั้งแตกตื่นทั้งยินดีรู้สึกกำลังที่เพิ่มขึ้นความจริงอย่างน้อยต้องฝึกปรือ10 วันหรือครึ่งเดือนแต่ไฉนแช่อยู่ในน้ำป่าเพียงครึ่งวันพลังของกระบี่ถึงกับรุดหน้าปานนี้คิดว่าคงเป็นเพราะดีงูประหลาดเกล็ดทองมีสรรพคุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกอย่างสูงกำลังภายในจึงเพิ่มพูนกว่าเดิมมากหลายโดยไม่รู้ตัวตอนนี้อยู่ในสภาวะคับขันยามใช้ออกจึงได้รู้สึกว่ามีความรุดหน้าเอี๊ยก้วยนั่งพักที่ริมน้ำคู่ใหญ่พอพละกำลังกลับคืนมาไม่จำเป็นต้องให้อินทรีแสนรู้เข้ามาเร่งรัดแล้วกระโดดลงไปฝึกกระบี่ในน้ำเอง และเมื่อกระโดดขึ้นมาบนฝั่งก็ไม่เห็นอินทรีแสนรู้อยู่ที่ริมน้ำมิทราบหายไปแห่งหนใด ในตอนนี้ฝนซาลงมากหลายเอี๊ยก้วยจึงได้คิดว่าน้ำป่าเมื่อทะลักผ่านพ้นไปหากวันต่อไปมาฝึกอีกพลังน้ำไม่แน่จะรุนแรงปานนี้ฉวยโอกาสในตอนนี้ที่ยังไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าใดมีสู้ฝึกอีกสักพักใหญ่ ดังนั้นจึงตัดสินใจกระโดดลงไปกลางน้ำอีกครั้งจวบจนกระโดดขึ้นมาในครั้งที่สี่ เห็นริมฝั่งมีดีงูอยู่2ก้อนรู้สึกตื้นตันพระคุณของพี่อินทรีแสนรู้ยิ่งนักที่มันช่วยเหลือตนอยู่บ่อยครั้งพันคว้าดีงูแล้วกลืนลงไป จากนั้นก็กระโดดไปฝึกกระบี่ในน้ำอีก จวบจนดึกดื่นกระแสน้ำป่าค่อยเบาลงบ้างคืนนั้นเอี๊ยก้วยถึงกับนอนไม่หลับพอคุณคิดเข้าใจถึงหลักวิธีแทงตามน้ำแทงทวนน้ำฟาดขวางฟันกลับ เมื่อใช้กระบี่ตามหลักวิธีเหล่านี้ไม่มีของแข็งใดที่จะต้านทานได้จริงๆตัวกระบี่ใหญ่ต้องมีคมด้วยแต่หากไม่ใช่กระบี่เล่มนี้ที่มีน้ำหนักกว่ากระบี่ธรรมดาหลายสิบเท่าย่อมไม่อาจใช้หลักวิชากระบี่นี้ให้มีอานุภาพได้ เพราะกระบี่คมกริบธรรมดาเพียงหยิบขึ้นมาสะบัดพลังมิทันทะลักกระบี่ก็ต้องหักสะบั้นไปก่อนแล้ว เมื่อนอนไม่หลับจึงออกจากถ้ำไปเดินเล่นตอนนี้ฝนเพิ่งซาท้องฟ้าเป็นสีครามใสกว้างไพศาล เดือนดวงใหม่สาดแสงเงินตามยอดไม้ใบหญ้าและผิวน้ำลำธาร เอี๊ยก้วยมองกระแสน้ำป่าที่ทะลักทลายออกไปคุ้นคิดเข้าใจแก่นวิชาของกระบี่ทราบว่าวิชากระบี่หนักนั้นสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ไม่จำเป็นต้องฝึกปรืออีกแล้วแม้ว่าอสูรกระบี่จะฟื้นคืนชีพมาวิชากระบี่ที่ท่านถ่ายทอดให้ก็มีเพียงแค่นี้จริงๆภายหน้าเมื่อกำลังเพิ่มพูนกล้าแข็งกระบี่ที่ใช้ก็จะลดน้ำหนักลงตามวันเวลาและในที่สุดก็สามารถใช้กระบี่ไม้ด้วยอานุภาพเทียบเท่ากับกระบี่หนัก สำหรับวิชากระบี่หากฝึกปรือถึงระดับนั้นนับว่าสูงสุดแล้วเอี๊ยก้วยเดินไปเดินมาที่ริมน้ำแหงนหน้ามือมองดวงจันทร์คุ้นคิดในใจว่า หากมิใช่ผู้อาวุโสต๊กโกทิ้งกระบี่หนักเล่มนี้เอาไว้และหากมิใช่อินทรีแสนรู้ควบคุมการฝึกโดยเข้มงวดและหากมิใช่ตนกลืนกินดีงูประหลาดเพิ่มพูนกำลังภายในวิชากระบี่ชุดนี้ต้องสาบสูญไปจากแผ่นดินแน่ ทั้งยังได้คิดว่าต๊กโกวคิ้วป้ายไม่มีข้อมูลให้สืบสาวถึงกับสามารถคุ้นคิดเข้าใจหลักวิชากระบี่ที่เลิศเลอปานปาฏิหาริย์มาได้เองภูมิปัญญาของท่านนับว่าเหนือกว่าตนเป็นร้อยเท่าจริงๆครับ และนี่ก็คือการฝึกวรยุทธ์ของเอี๊ยก้วยกับพี่อินทรีตอนที่2ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสุดยอดวรยุทธ์แห่งยุคจากต๊กโกวคิ้วป้าย แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ